สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับคุณครูจะมาสอนนักเรียนออกแบบ เตียงนอนอย่างง่ายนะครับด้วยโปรแกรม SketchUp ในวันนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้นักเรียนเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับในครั้งนี้คุณครูจะใช้เป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับสังเกตดูด้านล่างมันจะมีคำว่าเซนติเมตรนะครับให้กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ เปิดเข้ามาเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนทำการสร้าง สี่เหลี่ยมแนวนอนขึ้นมาหนึ่งรูปนะครับ โดยเลือกสร้างจากมุม โอเคนะครับ อันนี้จะกำหนดค่าเลยนะครับความกว้าง ความยาวคูณความกว้างนะครับ ก็ ขนาดของเตียงนอนนะครับก็จะเป็น สองร้อย คอมมา แล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบ กด enter นะครับ สองร้อยเซนคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับก็ให้ทำการยกขึ้นมาจากพื้น อันนี้ ยกขึ้นมา สิบห้าเซนติเมตร ก็จะได้เป็นฐานแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการ ทำหัวเตียงนะครับเราจะใช้ไม้เมตรตลับเมตรนะครับวัดออกมา จากหัวนะครับ จำนวน สิบเซนก็พอนะครับ เมื่อได้แล้วก็ให้ใช้ดินสอในการขีด วาดเป็นเส้นนะครับ ในการวาดให้วาดทั้ง สามฝั่งด้วยกัน โอเคนะครับอันนี้ก็จะได้เป็นหัวเตียงเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้น เราจะมาทำในส่วนของ เตียงนอนก่อนนะครับโดยคุณครูจะไปที่คำสั่ง นี้นะครับ offset ขอบของไม้ นะครับน่าจะ มีความหนาไม่เกินสองเซนนะครับคุณครูก็จะพิมพ์ว่าสองและ enter นะครับ แบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะยก ยกขอบไม้ขึ้นมาเพื่อไม่ให้ที่นอนของเรามันไหลลงครับ ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาไม่มากนะครับประมาณ สิบห้าเซน ก็จะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ยกหัวเตียงตามขึ้นมาครับ สิบห้า บวกเข้าไปอีกห้าสิบนะครับ ก็เป็น เจ็ดสิบห้าเซน กดเลขเจ็ดสิบห้าพิมพ์เจ็ดสิบห้าแล้วกด enter ประมาณนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้ทำการ ตรงนี้นะครับ ดันเข้าไปเลย ดันเข้าไป สองเซนนะครับ offset สองเซนจบลิมิตของ เตียงนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความสวยงามก็ทำการลบเส้นออกนะครับ แบบนี้ เราก็จะได้เป็นกล่องขึ้นมาหนึ่งกล่อง อ่ะลืมนะครับ เตียงนอนบางที่จะมีหัวเตียงที่ยื่นออกมา ก็ให้ยื่นออกมาฝั่งละห้าเซน หรือใครจะทำมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน กดห้า Enter นะครับ แล้วก็ซูมเข้ามาเพื่อลบเส้นที่มัน เกินออกไป ฝั่งนั้นก็ทำเช่นเดียวกันครับ โอเคนะครับ ครับเมื่อเราได้หัวเตียงเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำลวดลายบน ขอบไม้ด้านบนนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้ไปสร้างรูป หก ห้าเหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ ขยายนะครับ ขึ้นมาประมาณแปดเซนนะครับ กด Enter หลังจากนั้นก็ใช้เครื่องมือ นี่ครับ ยกขึ้นมาครับ หนึ่งเซน Enter นะครับ โอเคเราก็จะได้แบบนี้นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตัด รูป ห้าเหลี่ยมนี้นะครับ ให้เป็นคล้ายๆกับรูปเพชรครับโดยใช้เครื่องมือ ลาย แล้วก็มามักวาดลวดลายนะครับ จุดกึ่งกลาง mid point หลังจากนั้นก็ มีการ ดับเบิลคลิกที่ตรงกลางของรูปห้าเหลี่ยมที่สร้างขึ้นมา แล้วก็กดชิปค้างไว้ กด คลิกลงไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้พื้นที่การทำงานตรงนั้นหายไปให้เหลือเฉพาะเส้นนะครับ แล้วกดเครื่องมือ follow me แล้วมาเลือกตรงนี้เพื่อลบส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไปนะครับ โอเคนะครับเราก็จะได้เป็นแบบ หัวเตียงที่มีลักษณะเป็นรูปห้าเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการ ก๊อปแล้วก็วางวางวาง ครับ เลือกส่วนนี้นะครับ โดยการ กดที่ปุ่มชิปค้างไว้นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่งานของเรา หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับกด Component นะครับสร้างเป็นตั้งชื่อว่า หัวเตียงก็ได้ หัวเตียงหนึ่ง แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการย้ายครับ กดที่ปุ่ม แล้วก็มา กดที่ปุ่ม Move นะครับแล้วก็มากดที่ปุ่ม Can Control กดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ ย้ายเลยครับ แบบนี้นะครับ Control ย้าย นะครับ เมื่อเราได้สักสามอันนะครับก็ทำการ กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับเราจะย้ายทีละสามเลยนะครับก็กด Control หนึ่งครั้ง กดที่ปุ่ม Move ก่อนนะครับลืมกด Control หนึ่งครั้งเพื่อให้ขึ้นเครื่องหมายบวกแล้วก็ ทำการ ย้ายแบบนี้เลยนะครับ ทำอีกหนึ่งรอบครับ Control ค้างไว้ กดย้าย กด Control แล้วก็กดย้าย ย้ายให้มันขึ้นแนวสีเขียวนะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะเห็นว่ามันไม่ อยู่กึ่งกลางใช่ไหมครับ เหมือนขาดอีกหนึ่งอันแล้วก็ แล้วก็ เหลือไว้หนึ่งอันครับ แล้วก็ Control ค้าง มูฟก่อนนะครับ แล้วค่อยมากด Control ค้าง กด Control หนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ ฟึบได้แล้วหัวเตียงแบบลวดลายแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการ ทำลวดลายด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ ก็ไปที่เครื่องมือ Two Point เหมือนเดิมครับ แล้วก็ วาดเส้นโค้งขึ้นมา หนึ่งเส้นนะครับ หลังจากนั้นก็ ทำการ กดกดนะครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็ <coughs> กดที่ Move นะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม Control หนึ่งครั้งเพื่อเป็นการคัดลอก กดไปที่ชิ้นงานแล้วก็ ย้ายลงมา กด Control หนึ่งครั้งการคัดลอกกดชิ้นงานแล้วก็ย้ายลงมา โอเคนะครับ ทำซ้ำให้ได้สี่อันนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ทำการ พุชนะครับ พุช and pull พุชไปให้ทะลุนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราได้เราก็จะได้หัวเตียงที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการตกแต่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปขั้นตอนอื่นให้ทำการตกแต่งก่อนเลยนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็นเทสี แล้วก็ไปเลือกเป็น ไม้ครับ เตียงนอนของเราจะเป็นไม้ กดไปที่เตียงนอน กดไปที่สีนะครับ แล้วก็กดไปที่เตียงนอนครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันยังไม่เป็นสีนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้เราทำการ กดเป็น คอมโพเนนต์ ไว้ต่างหากครับ ตรงนี้ก็ให้เทสีใส่ต่างหากนะครับ จะเอาสีเดียวกันก็ได้ หรือจะ คนละสีก็ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าจะเลือกทั้งหมดนะครับ ก็กด ที่ปุ่ม ชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกไปเลยครับ ครบทุกอันแล้วก็กดเทสี โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับในส่วนของ เตียงและหัวเตียงนะครับหลังจากนั้นก็ให้ทำการ triple click นะครับคลิกสามครั้งเพื่อเป็นการ รวม ให้เป็นชิ้นงานเดียวก็ make component แล้วก็ตั้งชื่อว่า เตียง กด create เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราทำตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของที่นอน ก็ให้ปรับมุมให้สามารถมองเห็นได้ ทั้งหมดนะครับแบบนี้ แล้วก็ทำการ วาด โดยการใช้ สี่เหลี่ยม ตอนวาดนะครับมันจะเป็นเด้งๆ ถ้าเป็นสีขาวแสดงว่าวาดสำเร็จนะครับ อ่ะตรงนี้ที่มันยังไม่สุดนะครับไม่ต้องตกใจนะครับให้ไปที่ อ่าไม่ใช่ตรงนี้ขอโทษครับ ไปที่สเกลนะครับ ขอโทษ ไม่ได้นะ กดด้านในนะครับแล้วก็กด สเกล ขยายออกไปอีกครับ ขยายให้สุดนะครับ โอเค หลังจากนั้นแล้วนะครับก็ให้กด volume อ่า push and pull นะครับ ยกขึ้นมานะครับที่นอนหนาประมาณยี่สิบห้าเซน ก็จะได้แบบนี้นะครับ ที่นอนกับเตียงนอนก็จะแยกกัน แต่ที่นอนของเราดูแข็งๆนะครับดูยังไม่เป็นที่นอนก็ให้ซูมเข้าไปตรงมุมด้านใดด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ two point R ในการ ทำเส้นโค้งขึ้นมา แบบนี้นะครับ เมื่อได้เส้นโค้งแล้วนะครับ ก็ให้ ทำการ ดับเบิลคลิกด้านบน กดชิปค้างไว้ แล้วก็คลิกด้านบนอีกหนึ่งครั้ง ให้เลือกเฉพาะเส้นด้านนอกแล้วก็มากดที่ Follow me กดลงไปที่ มุมที่เกินออกมาทำการ กด นะครับ เส้นก็จะหายไป เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็น ตัวนี้นะครับ Soften Smooth Edge นะครับ เข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วให้ทำการ เพิ่มความ smooth นะครับอย่างนี้นะ จนรู้สึกว่ามัน ไม่มีขอบแล้วนะครับ ก็จะได้เป็น ที่นอนแล้วนะครับ ก็ทำการ คลิกสามครั้งเพื่อ เทสี เป็นสีที่นอนนะครับ ก็จะเลือกสี ที่นอนตามความชอบของเราได้เลย เสร็จแล้วนะครับ เตียงนอนและที่นอน แบบนี้นะครับ ต่อไป เราจะมาสร้างหมอนนะครับ หมอนด้านบนนี้ก็ไปที่เครื่องมือ rectangle นะครับ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน ที่มาสร้างอยู่ ปลายเตียงเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ จะได้วัดขนาดของ เตียงนอนกับหมอนนะครับ ว่ามัน เท่ากันไหมนะครับก็ตอนนี้เป็น สามสิบห้า สามสิบคูณสี่สิบ โอเคนะครับ น่าจะพอดี คอมมาสี่สิบ ยก เอาใหม่นะครับ สามสิบ คอมมาสี่สิบ คอมมาไม่ได้ใช่ไหม ลืมเปลี่ยนภาษา แล้วก็ทำการ พุทขึ้นนะครับ ประมาณ ห้าเซน แล้วก็จะเห็นว่า หมอนของเรามันยังไม่เหมือนหมอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นไงครับ มันยัง แบนไม่พอนะครับ ก็ทำการ ใช้เครื่องมือ Two Point ชั้นข้างบนข้างล่างนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ ดับเบิลคลิกด้านบน กลับไปที่เมาส์ ดับเบิลคลิกด้านบนนะครับ กด Shift ค้างไว้ คลิกด้านบนอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่เครื่องมือ นี้นะครับ Follow me กดลบส่วนเกินออกไป ข้างล่างก็ทำแบบเดียวกันนะครับ โดยการ หงายด้านล่างขึ้นมา ไปที่เครื่องมือ เมาส์ ดับเบิลคลิกสองครั้ง คลิกสองครั้งนะครับ แล้วก็กด Shift กดไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็ไป ที่ มือเหมือนเดิมครับ ลบส่วนเกินออกไป ลงมีออกไปนะครับ เมื่อเสร็จแบบนี้แล้ว เหมือนหมอนหรือยัง ยังไม่เหมือนนะครับ ก็ให้ทำการ ดับเบิลคลิก คลิกคลิก แล้วก็คลิกขวา Soften and Smooth เพิ่มความ smooth ให้หมอนของเรา โอเคนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหมอนเรานะครับ อันนี้ว่าจะปรับ ขนาด ความยาวนะครับ แต่ว่าดูแล้วน่าจะ ได้ไหม ก็โอเคแล้วนะครับ ทำการย้ายครับ move ครับ move ขึ้นมาเป็นเส้นตรงก่อนนะครับ หามุมใหม่ก่อนนะครับ move ขึ้นเป็นเส้นตรงสีน้ำเงินก่อนนะครับ ประมาณ สี่สิบห้าหรือเปล่า หลังจากนั้นก็ มูฟไปทางแนวนอนนะครับ ดูก่อนก็ได้นะครับ มันลอยอยู่นะครับ ก็กลับลงมาอีก กลับลงมา กลับลงมาห้าเซน โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ move เข้ามา ไม่ได้แล้วกด Ctrl อีกหนึ่งครั้ง เพื่อทำหมอนสองใบนะครับ แล้วก็แยกมันออกมาเลย พอดี เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่นอนกับหมอนของเรา หมอนของเราก็จะเปลี่ยนสีนิดนึง มีสีใส่หมอนก่อนนะครับ โอเคครับ สวยงามนะครับหมอนของเรา เคลียร์ รูปผู้หญิงออกไปนะครับ